สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่สาขาขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวตัวนี้เป็น Ford Everest ตัว 4x4 นะครับตัว Bi-Turbo เลยนะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับตัว Bi-Turbo คันนี้นะครับผมสังเกตที่ไฟ Matrix ไฟ Matrix LED ตัวนี้นะครับผม นะครับจะแตกต่างกันมีเฉพาะ 4x4 เขานะครับผมสังเกตที่ 4x4 กับขับ2นะครับสังเกตที่ไฟตัวนี้ได้เลยนะครับผมไฟตัวนี้นะครับด้านบนนะครับจะเป็นไฟสูงนะครับเป็นไฟต่ำนะครับด้านล่างก็คือสามารถที่หมุนหาองศาตามวงล้อนะครับผมแล้วก็ไฟ C-clamp ตัวนี้จะเป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้กระจังหน้าเป็นของวิกเตอร์เขานะครับผมเนี่ยสัญลักษณ์ของวิกเตอร์เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับผมตัวนี้เอกลักษณ์ของตัววิกเตอร์นะครับผมก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับผมเป็นด้านข้างนะครับผมสองข้างเลยนะครับเป็นไฟสีขาวนวลนะครับผมแล้วก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟ3ดวงด้วยนะครับด้านบนนะครับ เอกลักษณ์ของตัววิกเตอร์เขานะครับของกระจังหน้าตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องนะครับผมก็จะมีกล้องรอบคันอยู่นะครับเป็นใส่กล้องรอบคันแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์4จุด เห็นไหมครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมตัวนี้นะครับถ้ามีสิ่งของนะครับขวางอยู่ที่ด้านหน้านะครับผมเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเตือนนะครับแล้วก็ภาพก็จะออกนะครับระบบก็จะออกที่หน้าจอกลางนะครับ อันนี้โอเคแล้วก็ชุดวิกเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดวิกเตอร์ทรง V1 นะครับผมที่เห็นนะครับวิกเตอร์นะครับทรง V1 นะครับแก้มจะดูขนาดใหญ่ถ้าเป็น V2 นะครับชุดวิกเตอร์ตัวนี้แก้มจะเล็กกว่านี้นะครับผมเลือกได้นะครับจะเป็นชอบแบบ V1 หรือ V2 หรือไม่เข้าใจอยากเป็นชุดแต่งแบบไหนนะครับลองโทรมาพูดคุยผมได้นะครับอยากได้แต่งสไตล์ไหนนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับว่าชุดแต่งนะครับของตัว Ford Everest นะมีหลากหลายนะครับมีอยู่ประมาณ 5-10 แบบเลยนะครับผม ของแต่ละยี่ห้อนะครับก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่เราชอบสไตล์ไหนนะครับและตัวนี้นะครับก็เป็นนะครับเป็น เบ้านะครับเป็นห่วงลากจูงนะครับตัวนี้ด้วยนะ ต่อมานะครับผมมาที่ ไฟกันแล้วนะครับมาที่ด้านข้างกันต่อเลยด้านข้างตัวนี้ครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเพราะตัวนี้มีระบบถอยจอดนะครับถอยจอดทางขนานนะครับถอยจอดเข้าซองนะครับหรือออกทางขนานนะครับเพราะตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะตรวจจับ ส่วนคิ้วล้อโป่งล้อต่างๆนะครับผมสามารถเลือกได้แบบนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับผมหรือลูกค้าอยากได้นะแบบโป่ง 3 นิ้วก็ได้นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับเป็นของชุดวิเตอร์เขานะครับแบบโป่งนะครับหรือแบบเรียบสไตล์แบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราชอบ ล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด two-tone เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับขนาด20 นิ้วนะครับส่วนยางนะครับ255/55 R20 คันนี้นะครับผมเป็นสเปคมาจากโรงงานเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับตัวนี้นะครับช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างเป็น Broadlink นะครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วระบบนะครับ smart keyless นะครับสามารถที่จะล็อกรถ นะครับผมหรือปลดล็อกได้นะครับผมคันนี้นะครับล็อกนะครับผมกระจกก็จะพับเห็นไหมครับแล้วก็ปลดล็อกนะครับและตัวเอกลักษณ์ของตัวไทเทเนียมพลัสไม่ว่าจะเป็น 4x4 นะครับหรือเป็น 4x2 นะครับก็จะเป็นระบบของโครเมียมนะครับผมรอบคันก็จะเป็นชุดโครเมียมนะครับให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับผมอยู่ที่ลูกค้าจะชอบสไตล์ไหนนะครับผมและที่ขาดไม่ได้ฝาท้ายหน้าท้ายนะครับผมคำว่า Everest ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟเบรกไฟถอยนะครับเวลาเราเบรกนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับเวลาเราถอยก็จะเป็นสีขาวนะครับผมแล้วตัวเป็นครอบเลยนะครับครอบกันกระแทกนะครับเป็นทั้งเซตนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับเป็นติดตั้งเพิ่มเติมนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับชุด tweeter นะครับตัวนี้ก็เล่นเฉดสีนะครับเป็นสีเทาด้านนะครับท่อเลือกได้ครับจะเป็นท่อเลข8อย่างนี้หรือเป็นท่อเหลี่ยมก็ได้นะครับฝาท้ายเป็นฝาท้าย hands-free นะครับมี kick sensor นะครับผมตัวนี้ก็สามารถกด2ครั้งนะฝาท้ายก็จะเปิด นะครับส่วนพรมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพรมนะครับเป็นพรม 9D นะครับผมดำได้ดำ เห็นไหมครับอุปกรณ์ก็คือลูกค้าเมื่อกระจังหน้านะครับผมคันนี้แล้วก็ยังมีนะครับแถมกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ โช้คฝากระโปรงนะครับให้กับลูกค้าและตัวนี้ตัวท็อปนะครับไม่ว่าจะเป็นขับ2หรือขับ4นะครับก็จะมี panoramic moonroof นะครับหรือซันรูฟขนาดใหญ่เลย นะครับให้กับลูกค้า อาจจะเป็นซันรูฟนะครับอาจจะมองไม่เห็นเพราะตอนนี้นะครับผมปิดไว้นะครับแต่เป็นขนาดใหญ่แน่นอนนะครับผมแล้วก็เบ้ารองมือนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับสามารถเลือกได้อยากได้สีดำเงาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมีเอกลักษณ์มีคำว่า Bi-Turbo นะครับเพราะตัวนี้เป็นเด็ก Bi-Turbo นะครับ210แรงม้า500แรงบิดนะครับเป็นตัวท็อปเลยมีปรับ2ปรับ4นะครับจะเป็นแบบ part time นะครับผมไม่ใช่ full time นะครับรุ่นนี้ก็คือสามารถโหมดปรับ2ปรับ4ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับโอเคนะครับถ้าลูกค้าอยากได้แต่งแบบดุๆเป็นสไตล์มาเฟียแบบนี้ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมหรืออยากได้เป็นสไตล์ไหนนะครับหวานๆก็สามารถพูดคุยกันได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ